ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พอดแคสต์ของเรานะครับ ผมก็จะมาใช้คำว่าแชร์ดีกว่า ใช้คำว่าแชร์ในการวิธีในการลดความเครียดนะครับ วิธีในการลดความเครียดของชีวิตประจำวันของเรานะครับ ผมไปอ่านหนังสือเจอเล่มหนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่ามีข้อข้อแรกนะครับ ข้อแรกคือการทำสมาธินะครับ เขาบอกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนส่วนใหญ่นะครับ ที่ทำสมาธิก่อนนอน หรือไม่ก็ตอนเช้านะครับ สิบนาทีถึง สิบห้านาทีนะครับ จะทำให้จิตใจเนี่ยเป็นคนสงบ แล้วก็เป็นคนที่มีวิจารณญาณในการควบคุมอารมณ์ เราจะสามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้นะครับ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ การนั่งสมาธิ ข้อที่สอง ก็คือการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายจะช่วยทำให้เราลดความเครียดนะครับ การออกกำลังกายแบบไหน การออกกำลังกายแบบเสริมกล้ามเนื้อนะครับ แบบคาร์ดิโอแบบวิ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าการออกกำลังกายแบบเสริมกล้ามเนื้อแบบใช้แรงการเล่นเวทนะครับ มันจะทำให้เราคลายความเครียดนะครับ จะทำให้เราคลายความเครียด เป็นวิธีที่ควรนำไปใช้นะครับ แล้วก็ลองทำดู ลองออกกำลังกายดูนะครับ ข้อที่สามของวิธีการลดความเครียดนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยนะครับ ตัดปัญหาความเครียดนั้นออกไปเลย เรื่องไหนเครียดเลิกคิดนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ที่มันยากมาก เพราะว่าเราเครียดเรื่องไหนเราก็ต้องคิดเรื่องนั้นนะครับ แต่ในหนังสือเขาบอกว่าให้คุณตัดออกไปเลยนะครับ ให้คุณพยายามตัดเรื่องนั้นออกไปนะครับ ให้ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียดกับสิ่งนั้นนะครับ ก็ลองพยายามทำดูนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้าย ข้อที่สี่นะครับ ของวิธีการที่จะทำให้เราลดความเครียดนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยนะครับ ค่อยๆนะ ค่อยๆ ค่อยๆทำนะครับ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง งานไหนหนักนะครับ งานไหนหนัก งานไหนที่คิดว่า เฮ้ย ทำไมงานนี้มัน มันหนักกับชีวิตเราจัง ให้ทำซะนะ ให้ทำซะ ไม่ต้องไปเลื่อนวันประกันเพราะว่า อุ๊ย พรุ่งนี้ค่อยทำ พอเราทันทีที่เราผัดวันประกันพรุ่งนี้ก็ทำ มันก็จะยังเครียดอยู่เรื่อยนะครับ เราก็จะงานจากงานที่เราผัดวันประกันพรุ่งจากมันไม่ได้หนักอะไร มันก็จะเริ่มหนักหนักหนัก เพราะว่าเราไม่ทำนะครับ เพราะฉะนั้นปรับความคิดของเรานะครับ แล้วก็เริ่มทำนะครับ เริ่มทำเพื่อให้พวกเราลดความเครียด ลองไปทำดูนะครับ สี่เทคนิคในการลดความเครียดนะครับ มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ